สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมในช่องพักยกมวยไทย Online ช่องสำหรับคนดูมวยวิเคราะห์ก่อนชก เจาะลึกคู่เด็ดมวยดังมวยรองเรามีมวยชอบให้ทุกวัน ถ้าคุณชอบมวยตรงนี้แหละคือที่ของคุณครับ วันนี้นะครับเราก็มาวิเคราะห์มวย พร้อมให้ 3 ตัวชอบครับศึกเพชรยินดีมวยไทยพรีเมียมนะครับผมวันพฤหัสบดีที่ 5 มิถุนายน 2568 ครับผม ตัวชอบคู่แรกเลยก็เป็นคู่เอกของรายการในช่วงแรกนะครับผมน้ำตาเดือดเกียรติฉัตรชัยเจอกับ1ภูสิงห์วอเทคโนลุงผู้สวงครับผมคู่นี้นี่เจอกันในพิกัด 125 ปอนด์นะครับผมน้ำตาเดือดเนี่ยอายุ 22 ปีครับส่วนสูง 178 เซนติเมตรนักชกจากจังหวัดกำแพงเพชรครับ ชกมวยมาแล้ว100 กว่าครั้งนะครับผมฟิตซ้อมอยู่ที่เกียรติฉัตรชัยจังหวัดกำแพงเพชรน้ำหนักปล่อยๆเขาก็อยู่ที่ 63 กิโลกรัมครับผมสไตล์การชกก็เป็นมวยขวาครับผมมวยเข่าสูงยาวเข่าแหลมนะครับเปิดเกมสาดแข้งชวนทะเลาะขวางหน้าแทงแรงปลายแข็งแกร่งครับ สถิติ 3 ไฟหลังนี่ก็มีแพ้คะแนน 1 นะครับผมชนะคะแนน 2 ครับผม ส่วนคู่ชกของเขานะครับ1ภูสิงห์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะครับอายุเขาก็ 22 ปีเท่ากันครับ ส่วนสูง 173 เซนติเมตรนะครับผมนักชกจากจังหวัดศรีสะเกษชกมวยมาแล้ว100 กว่าครั้งครับฟิตซ้อมอยู่ที่ป.พินพัฒน์นะครับกรุงเทพมหานครครับน้ำหนักปล่อยๆเขาก็อยู่ที่ 63 กิโลกรัมครับผมสไตล์การชกก็เป็นมวยซ้ายนะครับผมเตะซ้ายต่อยซ้ายครับฝีมือครบเครื่องมีลูกศอกส่วนที่น่ากลัวนะครับผม สถิติ 3 ไฟหลังนี่ก็แพ้คะแนน 2 ครับชนะน็อกมา 1 นะครับล่าสุดนี่ชนะน็อกมาครับ ส่วนตัวชอบคู่นี้นะครับผมก็ชอบไปทางฝ่ายแดงนะครับผมน้ำตาเดือดครับน้ำตาเดือดเนี่ยเป็นมวยที่ยืนระยะได้ดีนะครับวงในเหนียวแน่นครับมีลูกดุดันฟอร์มสดมานะครับผมแถมได้เปรียบรูปร่างสูงยาวกว่านิดหน่อยครับ ผมมองว่า1ภูสิงห์เนี่ยถ้าเข้าวงในเนี่ยสู้น้ำตาเดือดไม่ได้แน่นอนครับผมน้ำตาเดือดเนี่ยจะดูดีกว่านะครับถ้าเข้าวงใน แต่วงนอกนี่ต้องเป็นของเขาครับ สไตล์ของน้ำตาเดือดนี่ก็เห็นอยู่นะครับว่าขวาคอของคอตีเข่าครับไฟนี้นี่น่าจะชนะทางด้านของ1ภูสิงห์ไปได้นะครับผม ส่วนคู่ที่2นะครับก็เป็นคู่ที่ 6 ของรายการครับผมเพชรมงคลสามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับเจอกับเทียนหลวงอึ่งอุบลครับคู่นี้เจอกันในพิกัด116 ปอนด์ครับผมเพชรมงคลเนี่ยก็เป็นนักชกอายุ 17 ปีนะครับส่วนสูง 168 เซนติเมตรนักชกจากจังหวัดระยองครับผม ชกมวยมาแล้ว 40 กว่าครั้งครับผมฟิตซ้อมอยู่ที่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับ มันน้ำหนักปล่อยๆเขาก็อยู่ที่ 57 กิโลกรัมครับผม สไตล์การชกก็เป็นมวยซ้ายนะครับผมแข้งซ้ายดูดีครับดักจังหวะฝีมือวงในก็มีไล่แขนตีเข่าครับชกได้ฉลาดครับเหลี่ยมเชิงดีสถิติ 3 ไฟหลังนี่ก็ ชนะคะแนน 1 นะครับแพ้คะแนน 2 ครับผม ส่วนทางด้านคู่ชกของเขานะครับเทียนหลวงอึ่งอุบลครับเทียนหลวงเนี่ยก็อายุ 15 ปีครับส่วนสูงนี่ 8 เซนติเมตรครับผมเท่ากันนักชกจากจังหวัดอุบลราชธานีครับผม ชกมวยมาแล้ว50 ครั้งนะครับน้ำหนักปล่อยๆเขาก็อยู่ที่55 กิโลกรัมครับฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับผม สไตล์การชกก็เป็นมวยขวานะครับผมเตะขวาต่อยขวาครับฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักแรงเข่าในเหนียวแน่นครับสถิติ3ไฟหลังนะครับผมแพ้คะแนน1ครับไฟที่แล้วก็ ที่แพ้คะแนนนี่ก็ไปชกมวยรอบปูนเสือมานะครับผมครั้งที่24ครับแพ้คะแนนให้ก้องสนั่นครับจึงทำให้ตกรอบมวยรอบปูนเสือนะครับผมพอหลังจากตกรอบมวยรอบปูนเสือนี่ก็มาชนะน็อก2ไฟติดเลยนะครับไฟล่าสุดที่ชนะน็อกมาเนี่ยกรรมการเนี่ยชูมือให้ใจสิงห์ชนะฟาวไปแล้วนะครับผมทีแรกแล้วก็มาเปลี่ยนใจทีหลังครับ มาชูมือให้เทียนหลวงชนะน็อกแทนนะครับผม ส่วนคู่ต่อสู้ของเขาวันนี้ก็เคยเจอกันมาแล้วนะครับ1ครั้งเมื่อ2ปีที่แล้วเพชรมงคลเนี่ยเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนเทียนหลวงมาครับผมตัวชอบคู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่เทียนหลวงอยู่นะครับเทียนหลวงเนี่ยมีลูกหนักแรงครับอาวุธดูดีครับกล้าบวกกล้าสวนนะครับผมและฟอร์มนี่ก็สดมาด้วยครับไฟนี้นี่อาจจะลุ้นอัพลุ้นน็อกได้เลยนะครับผม สำหรับเจ้าเทียนหลวงในไฟนี้นะครับผม ส่วนคู่ที่3นะครับก็เป็นคู่เอกของรายการในช่วงท้ายนะครับผมเฉียบขาดปอพงสว่างครับผมป้องกันแชมป์พายทีวี126 ปอนด์ครับ กับมังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับผมเฉียบขาดเนี่ยอายุ28ปีครับผมส่วนสูง168เซนติเมตรนักชกจากจังหวัดหนองบัวลำพูครับชกมวยมาแล้วนะครับผม100กว่าครั้งครับฟิตซ้อมอยู่ที่เพชรนาคาจังหวัดอุตรดิตถ์ครับผม น้ำหนักปล่อยๆเขาก็อยู่ที่64กิโลกรัมนะครับสไตล์การชกของเขาก็เป็นมวยขวาครับผมมวยบู๊ดุดันนะครับเปิดเกมสาดแข้งฟันศอกกล้าบวกกล้าชนกล้าแลกครับเก๋าเกมนะครับผมสถิติ3ไฟหลังของเขาก็แพ้ไม่เป็นเลยนะครับผมชนะมาทั้ง3ไฟ ล่าสุดก็กระชากแชมป์มาครองได้สำเร็จนะครับจากเพชรน้ำหนึ่งนะครับผม ส่วนผู้ท้าชิงนะครับมังกรเหล็กเปิ้ลนครนะครับผมอายุ18ปีครับเป็นรุ่นน้องครับผมส่วนสูง175เซนติเมตรครับนักชกจากนครศรีธรรมราชครับผม ชกมวยมาแล้ว100กว่าครั้งครับล่าสุดนี้ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่บางแสนไฟท์คลับนะครับผมน้ำหนักปล่อยๆเขาก็อยู่ที่62กิโลกรัมครับสไตล์การชกก็เป็นมวยเข่านะครับผม มวยขวา หลังๆมานี่ก็เริ่มมีสาดแข้งบ้างนะครับมีศอกเข้ามาเสริมครับผมวงในก็มีขวาคอของคอตีเข่าครับเข่าในของเขาก็เหนียวแน่นครับผมเข่าแหลมแทมเจ็บนะครับ บู๊ดุดันนะครับผมสถิติ3ไฟหลังนี่ก็เสมอ1แพ้คะแนน1ล่าสุดก็ชนะ พรเสน่ห์มานะครับผมตัวชอบคู่นี้ผมก็ยังชอบไปที่แชมป์คนเดิมนะครับผมเฉียบขาด เนี่ยได้ลูกหนักนะครับกระดูกมวยก็ดีกว่าใจสู้ครับผมเก๋าเกมกว่านะครับฟอร์มนี่สดมานะครับผมไฟนี้น่าจะเอามังกรเหล็กอยู่นะครับผมถ้าคิดว่าใช่ยังไงก็ตามมันได้นะครับผมสำหรับ3คู่นี้ถ้าคิดว่าไม่ใช่ยังไงก็สวนกันไปเลยครับผมไม่ว่ากันนะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับพักยกมวยไทย Online ถ้าคุณเห็นว่าเนื้อหานี้ดีเนื้อหานี้เด็ดวิเคราะห์นี้แม่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับและถ้าอยากได้ทีเด็ดมวยก่อนใครทุกวันพร้อมเข้ากลุ่มวิเคราะห์สดๆกับทีมงานมืออาชีพกดเข้ากลุ่มไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมพักยกมวยไทย Online วิเคราะห์มวยสุดอิ่มจุกทุกคู่แน่นอนครับผมสวัสดีครับ